ผงชูรส เอาใส่มาโลด โอ้โห โมม เอาของหน้าไปหน่วยแล้วมึงพี่น้อง ตึง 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 <laughs> Hello everyone everywhere สวัสดีครับ ลุงอ้วนครับ จากลูกอีสานพากินพาเที่ยว เฮ้ย พี่น้อง มา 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 โอ้โห มื้อนี้มีแนวแซ่บๆ มาฝากพี่ตอนน้องอีกแล้ว เอาใจสายส้มแจ่วพี่น้อง เฮ้ย อุ้ย ว้า มะม่วงกะตอยไร้เม็ดครับ มะนาว มะเฟือง นี่ อ่อนซ้อนมะม่วงกะตอยพี่น้อง เอา นี่ครับ มะม่วงกะตอย หรือว่ามะม่วงน้ำดอกไม้ไร้เม็ด เป็นลูกเล็กครับ มา เม็ดบ่มีแน่นอน แล้วก็แซ่บๆ กับแจ่วปลาร้าข้นๆ นี่พี่น้อง เบิ่งดูพี่น้อง อุ้ย ใส่หอมแดงพร้อม มีตอนปลาร้าพร้อม โอ้โห ยั่วๆ เลยมื้อนี้ อ่ะ ลุงอ้วนก็ได้แนวแซ่บมาฝากพี่ตาน้อยอีกแล้ว นี่ลุงอ้วนใส่ยี่ห้อนี้นะครับเนี่ย ผงชูรสรสสยามครับ เอาใส่มาโลด โอ้โอ้ อย่าว่าเด้อพี่น้อง ของแซ่บแล้วแต่ผู้มัก พี่น้องเอ้ย เฮ้ย พูดล่ะ โอ้ คนคัก เอาพี่น้องมา นี่ละแนวแซ่บ ขาดอันนี้บ่ได้พี่น้อง ขาดบ่ได้อีหลี ลุงอ้วน <laughs> ใส่มาตลอด อ่ะ นี่ละยี่ห้อนี่ละ แซ่บแฮง อ่ะ ประเดิมไปด้วย มะม่วงกะตอยนี่ โอ้โห โอ้ย โมม ข้นแฮงพี่น้อง มา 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 บักนาวพี่น้อง มะนาวเป็นลูกๆ เลย อ้าย เอ้ย พี่น้อง เอาของนาวไปหน่วยแล้วมึงพี่น้อง บักนาวบ่แม่นบักนาวไร้เม็ดนะครับ โทษพี่น้อง จวดจ้าด พูดถึงผลไม้ครับ เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ทั้งนั้นครับ ที่กินมื้อนี้ มะนาว บักเฟืองพี่น้อง ตุ๋ยเลย อันนี้เปรี้ยวฉ่ำ มะเฟือง พี่น้อง เห็นปะ พี่น้อง ขออนุญาตนัวครับพี่น้อง ฮะ ลุยต่อ มะม่วงกะตอย ลุงอ้วนกินดู แซ่บไหม ไม่มีเม็ดเลย กรอบ ขอบรรยากาศดีๆ มื้อนี้อยู่บ้านสวนครับ พร้าว <laughs> บ่งามปานใดปีนี้ มา กล้วยตานี ปลายหวีเหี่ยว <laughs> หิ้วหวีเหี่ยว หวีไปหวีมา เอ้ย บ่แม่น <laughs> ลุงอ้วนจำบ่ได้พี่น้อง นะ กล้วยตานีลองมึงดู ฝาดฝาด อยากหนืบๆ จักหน่อย รู้กันว่า ต้องตัดด้วยมะม่วง นัวครับ พี่น้องอย่าว่าเด้อ ลุงอ้วนมักผงชูรส แซ่บ บ่นัวจั่งใด ลุงอ้วนใส่เป็นซองเลย <laughs> ของแซ่บแล้วแต่คนมักพี่น้อง กล้วยตานี หอม เอาไปตำอร่อย ลูกอ่อนๆ พี่น้อง หลายเลย จวดจัด ขออนุญาตครับ พี่น้องหลายคนคอมเมนต์มาถามอ้วนว่า มะม่วงกะตอยอ้วนซื้อที่ไหน มันหายากพี่น้อง อ้วนไปซื้อตลาดแถวบ้าน นานๆ สิมาที เอ้า ลุงอ้วนบ่ได้ขายเลยครับ มะเฟืองหน่อย ไม่ได้กินแต่ฉ่ำ ขออนุญาตครับ บรรยากาศดีดีพี่น้อง อยู่สวน นัวแฮง เอาพี่น้อง ตบท้ายด้วยบักนาวอีกหน่วย พี่น้อง มันขับลมดีดี โดยเฉพาะเปลือกมะนาว แล้วขอโทษขออภัยครับ เวลาเขากินลงไป มันจะเลอระบายลม แล้วผู้ใดขับถ่ายบ่ดี จัดเลย ช่วงนี้ลุงอ้วนแพ้ท้อง <laughs> หยอกๆ ครับ อ่ะ ปิดท้ายด้วยบักนาวครับ มะนาวเป็นลูกสดๆ เลยเนี่ย โอ้ย พี่น้อง กับผงชูรสรสสยามครับ แซ่บๆ นัวๆ มะนาวเป็นลูกเลย ลูกนี้บ่โป๊ะปานใดครับ บักนาวขับลมดี อ่ะ พี่น้องมาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเมนูบ่ครับ เป็นแนวกินเล่นเนาะ ขนลุก <laughs> อ่ะ ก็แล้วแต่ผู้มักครับ หาง่ายๆ ครับ เมนูแบบบ้านๆ เฮานะครับ วันนี้กับกล้วยตานี มะเฟือง มะนาวสดๆ แล้วก็ที่เป็นพระเอกของงานก็คือ มะม่วงกะตอยไร้เม็ด แล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือ แนวแซ่บๆ ที่ลุงอ้วนใส่ประจำครับ ผงชูรสรสสยามครับ อ่ะ ผู้ใดสนใจลุงอ้วนสิปักลิงก์ให้ได้ครับเด้อ ลองไปสอบถามเพิ่นเบิ่ง รับรองนัวแน่นอน <laughs> บ่ต้องใส่หลายคือลุงอ้วนก็ได้ ลุงอ้วนนี่เป็นคนมักกินผงชูรส สังเกตหน้าผากก็ได้ อ่ะ มื้อนี้จากลากันด้วยบรรยากาศนี่ครับ บรรยากาศที่สวนมะพร้าวลุงอ้วนนี่แหละ นี่งามๆ เลย ลุงอ้วนบ่ไหวแล้ว เดี๋ยวจะไปหาห้องน้ำแล้วพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ลุงอ้วนด้วยครับ สำหรับวันนี้จากลากันด้วยบรรยากาศลมเย็นๆ อย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ ปูนปูน